นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าน้ำแข็งที่อยู่บนอวกาศ กับน้ำแข็งที่อยู่บนโลก ไม่เหมือนกันครับมีความแตกต่างกันมากเรื่องนี้ให้ความรู้อะไรกับเราไปดูกันครับช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมีสามช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อคุณผู้ชมคิดว่าน้ำแข็งบนอวกาศกับน้ำแข็งบนโลกเหมือนกันไหม ถ้ามันอยู่ในอุณหภูมิติดลบนะฮะหรือว่าเย็นจัดๆมากๆนะของเหลวก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ใช่ไหมฮะซึ่งมันควรจะเหมือนกันในทางในทางความรู้สึกแล้วกันอย่าเรียกว่าในทางทฤษฎี <laughs> เพราะว่าต่อไปนี้นะฮะนักวิทยาศาสตร์จะชี้แจงให้เห็นว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะครับแต่ในทางความรู้สึกของคนทั่วไปเอออุณหภูมิติดลบของเหลวก็ย่อมกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งที่ได้มันก็ควรจะเป็นน้ำแข็งแบบเดียวกันกับที่เกิดการควบแน่นและตกเป็นผลึกน้ำแข็งบนโลกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะฮะการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้เราค้นพบสิ่งต่างๆมากมายนะครับเรื่องแรกที่เรารู้คือนักวิจัยจาก University College of London หรือว่า ยู ซี แอล นะครับร่วมมือกันกับ University of Cambridge ได้ค้นพบเมื่อเร็วๆนี้นะครับว่าน้ำแข็งในอวกาศนั้นไม่เหมือนกับที่เราคิดเอาไว้ นะครับ บนโลกที่มีอุณหภูมิค่อนข้างอบอุ่นนะฮะชั้นบรรยากาศโลกเนี่ยถือว่าอบอุ่นมากๆนะครับถ้าเทียบกับบนอวกาศการเกิดของน้ำแข็งบนชั้นบรรยากาศโลก มันจะทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยมีพลังงานเพียงพอที่จะสร้างโครงสร้างผลึกที่เป็นระเบียบนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเวลา เกิดการควบแน่นของไอน้ำแล้วกลายเป็นหิมะตกลงมาจากฟากฟ้าเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าหิมะเนี่ยมันจะลงมาเป็นดอกๆนะฮะใครเคยเห็นหิมะตัวจริงมั่งนะฮะเวลามันตกลงมาเนี่ยเอามือไปรับเนี่ยมันจะเป็นดอกเป็นแบบว่าเป็น เป็นเหมือนกิ่งต้นไม้อ่ะนะฮะเป็นแฉกๆนะครับซึ่งมันเรียงตัวกันอย่างสมมาตรและสวยงาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าผลึกของน้ำแข็งที่สมมาตรหรือว่าเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งต้องมีพลังงานเพียงพอ นะฮะโมเลกุลต้องมีพลังงานเพียงพอที่จะเรียงตัวและต้องมีเวลามากเพียงพอ นะฮะก็คือง่ายๆว่าบนโลกเราเนี่ย สถานะการเกิดน้ำแข็งเนี่ยมันเกิดขึ้นช้า ช้ากว่า บนอวกาศมากเพราะบนอวกาศเนี่ยอุณหภูมิมันติดลบเลยนะฮะยิ่งโอ้โหระดับศูนย์องศาสมบูรณ์นี่คือลบสองร้อยเจ็ดสิบองศา นะฮะ ในอวกาศ การเกิดน้ำแข็งจึงแตกต่างจากบนโลกครับเพราะว่าอุณหภูมิมันต่างกันมากนะครับในอวกาศเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยสามารถเป็นได้ตั้งแต่หนึ่ง ลบหนึ่งร้อย สี่สิบแปด จนถึงลบสามร้อยยี่สิบแปดองศาฟาเรนไฮต์ถ้าคิดเป็นองศาเซลเซียสก็คือลบหนึ่งร้อยถึงลบสองร้อยองศาเซลเซียสก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ตั้งคำถามด้วยซ้ำไปครับว่าน้ำแข็งจะตกผลึกในสภาวะที่รวดเร็วและที่เย็นสุดขั้วขนาดนี้ได้หรือจึงมีการศึกษาเรื่องของน้ำแข็งที่มาจากอวกาศอย่างจริงจังนะครับซึ่งยากมากนะครับการเอากลับลงมากว่าจะลงมาถึงโลกกว่าจะมาศึกษาอะไรเงี้ยบางทีต้องทำแลบกันบนอวกาศเลยค้นพบว่าน้ำแข็งจากอวกาศเนี่ยมีลักษณะเป็นอสันฐานครับคือมีโครงสร้างและผลึกที่ไม่สมมาตรและไม่เป็นระเบียบที่มันไม่เป็นระเบียบเพราะว่า มันเกิดจากการแปลสภาพจากของเหลวกลายเป็นของแข็งในเวลาอันรวดเร็วนะครับยกตัวอย่างอย่างดวงจันทร์ของดาวพฤหัสและดาวเสาร์เนี่ยนะฮะอย่างดวงจันทร์เอนซาลาดัสของดาวเสาร์เนี่ย เวลามีแรงดันจากภายในพุ่งขึ้นมาเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นน้ำพุพวยพุ่งขึ้นมาแบบนอกชั้นบรรยากาศเลยพุ่งปื๊ดขึ้นมา น้ำพุเหล่านั้นเนี่ยจะกลายเป็นน้ำแข็งภายในเวลาแบบเสี้ยววินาที ด้วยอุณหภูมิที่ติดลบและเย็นมากๆนะฮะระดับลบสองร้อยองศา เวลาขนาดนั้นเนี่ยโมเลกุลของน้ำของของเหลวเนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำให้ตัวมันเองเนี่ยสมมาตรได้ไม่สามารถแตกผลึกหรือตกผลึก ในรูปทรงที่สวยงามได้ ใช่ฮะจึงทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งชนิดที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันว่าอสันฐานนี่ผมแปลเป็นไทยมาแล้วนะ <laughs> ตอนแรกผมก็ต้องไปหาคำว่าอสันฐานคืออะไรต้องไปถามทีมงานว่ามันแปลว่าอะไรมันคือการจัดเรียงแบบไม่เป็นระเบียบนะฮะไม่เป็นรูปทรงไร้ระเบียบไร้รูปทรงไม่มีแพทเทิร์นพอเป็นเช่นนี้คำถามต่อมาหลังจากที่ผมอ่านบทความนี้มาสักระยะหนึ่งผมก็แบบว่าแล้วคนเขียนบทความนี้เขาต้องการจะบอกอะไรเราเออ น้ำแข็งบนอวกาศ เป็นน้ำแข็งที่มีผลึกที่ไม่เป็นระเบียบ น้ำแข็งบนโลกมีผลึกที่เป็นระเบียบ มันทำให้สมมติฐานหนึ่งที่เราเคยเชื่อกัน นะฮะก่อนหน้านี้เราเคยเชื่อกันว่า เรานี่แหละ คือสิ่งมีชีวิตที่มาจากดาวดวงอื่นนะโลกนี้มันเย็นตัวลงได้เพราะว่ามีอุกกาบาตมีน้ำแข็งมีอะไรลงมาแล้วก็ละลายนะฮะดับความร้อนของโลกแล้วก็เกิดเป็นน้ำในน้ำแข็งที่ละลายเนี่ยตอนที่ตกลงมายังบนโลกเนี่ยนะฮะ เราก็คือเศษซากของสิ่งมีชีวิตที่ถูกแช่แข็ง ลอยมาจากตรงนู้นด้วยนะฮะอาจจะไม่ใช่มนุษย์นะครับคำว่าเรานี่หมายถึงสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกนี้อาจจะหมายถึงสัตว์เซลล์เดียวซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการนะครับก็อ่ะ มันมาจากก้อนน้ำแข็งเหล่านี้แหละแต่กลายเป็นว่า ในทางทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยพอเราค้นพบว่ารูปรูปแบบของน้ำแข็งมันไม่ได้เป็นรูปทรงสมมาตรแล้วเนี่ย การที่จะมีเซลล์ฝังตัวผสมมาอยู่ในโมเลกุลของน้ำเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากครับ มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเนี่ยมันเลยมาหักล้างกับความเชื่อเดิมว่าจากเดิมที่เราเคยคิดว่าเรานี่แหละคือสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นนะ แล้วเราก็มาก่อร่างสร้างตัวมาวิวัฒนาการกันบนดาวดวงใหม่นี่แหละ อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับ เราอาจจะต้องหาคำตอบกันใหม่ว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเป็นน้ำแข็งมาเพียวๆเลย เป็นโครงสร้างที่ไม่สมมาตรไม่สามารถมีส่วนผสมของโมเลกุลชนิดอื่นมาได้ มันถูกสร้างขึ้นในสภาวะที่ extreme มากๆแล้วพอมันตกลงมาบนโลกมันละลายมันก็กลายเป็นแค่ของเหลวกลายเป็นแค่น้ำมันไม่ได้นำพาสิ่งใดมาด้วยทีนี้เราก็ต้องคิดกันใหม่เลย <laughs> ว่าเอ๊ะ แล้วแล้วสิ่งมีชีวิตมันวิวัฒน์เกิดขึ้นมาได้ยังไงมันอาจจะมีเศษซากของโปรตีนใช่ไหมฮะมันรวมตัวจับคู่กันเป็น ดี เอ็น เอ เป็นอะมิโนรวมกันแล้วค่อยเป็นเส้นใยของโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต ทุกอย่างอาจจะเกิดการผสม และเกิดการ mix และรวมตัวกันบนดาวดวงนี้แหละครับ นะฮะดาวดวงอื่นก็อาจจะมีนะฮะทุกครั้งที่บอกว่าดาวดวงอื่นอาจจะไม่มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนก็จะแบบว่าพี่หลามไม่รู้อะไรซะแล้ววันก่อนเขายังมาเยี่ยมผมอยู่เลย <laughs> ผมชอบจริงๆ <laughs> คนเหล่านี้นะฮะช่วยวางถุงกาวลงด้วยนะครับแล้วก็ ดาวดวงอื่นก็จะมีแต่ ทุกวันนี้เราก็เริ่มสังเกตแล้วว่าดาวศุกร์ ดาวอังคารก็น่าจะมีเศษซากของจุลินทรีย์หรือว่าสารอินทรีย์หรือว่าพวกโมเลกุลของสิ่งมีชีวิต เราอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าดาวดวงอื่นมันมีเวลาไม่เพียงพอไงที่จะวิวัฒนาการและมันเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่จนกระทั่งสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้นะฮะสูญเสียบรรยากาศสูญเสียสนามความโน้มถ่วงไปนะครับแต่โลกเนี่ยมีโลกนี่โชคดีอย่างหนึ่งมีระยะเวลามากเพียงพอและมีปริมาณน้ำมากเพียงพอด้วยที่มันจะทำให้ขบวนการผสมนะฮะการเกิดการวิวัฒนาการเกิดการข้ามสายพันธุ์แตกสายพันธุ์แตกหน่อออกมาเป็นรูปแบบต่างๆมากมาย นะฮะงานนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่ว่าเราไม่ได้มาจากดาวดวงอื่นเราอยู่ที่นี่แหละครับเราเกิดที่นี่แต่ไม่แน่สักวันเราอาจจะไปดาวดวงอื่นครับ เรื่องเล่าอวกาศ